สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงคลิปคนเกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในเดือนกรกฎานี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎนี้จะมีเรื่องราวความรักการงานการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตได้นะคะ <coughs> ขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ ต้องขออภัยถ้าหากว่าเสียงแม่หมอยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณเรื่องราวของคุณในเดือนกรกฎานี้กันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ <coughs> สามดาบ สามดาบ หกดาบ The Chariot The Emperor King of Cup ดวงชะตาของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นคนต่างชาติต่างศาสนา หรืออาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้นะคะตัวคุณเองอาจจะเป็น ผู้บริหารในระดับสูงเป็นพ่อม่ายก็ได้เป็นคนหนุ่มที่ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชีวิตจะไม่ต้องมีการเดินทางโยกย้ายถิ่นฐานบ่อยเดินทางไปทำงานก็ดี เปลี่ยนที่อยู่ก็ดี เป็นคนที่มักจะต้องทำงาน import export ทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะทำงานอาจจะเกี่ยวกับพวกยวดยานพาหนะ กรมการขนส่งทางบกทางน้ำทางเรือทางทะเล ทำงานเกี่ยวกับพวกทหารตำรวจนายพลพวกสจ๊วต <coughs> พวกวิศวกรพวกสถาปนิกก็ได้นะคะหรือจะเป็น พวกสสนักการเมือง <coughs> ผู้บริหารระดับสูง องค์กรต่างชาติระดับชาติก็ได้นะคะหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ มีพร้อมในเรื่องของวุฒิภาวะการงานการเงินที่มั่นคงนะคะ แต่โดยโดยโดยในเรื่องของความรักเหมือนว่าคุณจะยังไม่มีรักที่สมบูรณ์ ยังไม่มีรักที่ <coughs> ที่เป็นรักแท้ของตัวเองชีวิตมักจะเจอเจอแต่รักสามเศร้ามาเสมอนะคะ เจอเจอแต่รักที่มันเป็นรักที่ไม่ชัดเจนรักที่เป็นทางเลือก รักที่เป็นตัวเลือกอ่าแล้วแต่นะคะ อืมเหมือนว่าชีวิตคุณเป็นคนที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะเนาะ คุณเหมือนกับคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องฟันฝ่าอุปสรรค ความเหน็ดเหนื่อยมากกว่าคนอื่นแบบหลายๆเท่าอ่ะกว่าจะสำเร็จได้ในแต่ละเรื่อง แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ย่อท้อนะคะคุณก็จะเป็นคนที่ <coughs> ประสบความสำเร็จได้ในทุกๆครั้ง เพียงแต่ว่าอุปสรรคในชีวิตของคุณมันค่อนข้างจะเยอะเยอะกว่าคนอื่นๆสักหน่อยหนึ่ง ด้วยว่าชะตามันกำหนดมา ลักษณะแบบนี้นะคะ สองเหรียญ The Hierophant หนึ่งไม้นะคะแปดไม้ The Star บางคนนะคะอาจจะกำลังอยู่ในสภาวะเรื่องของการเงินคืออาจจะกำลังอยู่ในสภาวะการหมุนเข้าหมุนออก อย่างว่าเนาะเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ดีมามามาหลายปีต่อเนื่อง ดวงชะตาบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงที่การเงินจะต้องแบบ ไปกู้ทางโน้นมาโปะทางนี้ไปกู้ทางนั้นมาโปะฝั่งนี้อ่า กู้บัตรเครดิตมาปิดหนี้ เจ้าหนี้ฝั่งนี้กู้แบงก์มาปิดหนี้บัตรอีออนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะเหมือนว่าธุรกิจกำลังหมุนเงินไปหมุนเงินมาอยู่นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีศีลธรรมนะมีศีลธรรม มีเมตตาธรรมมีคุณธรรมประจำใจสูงเนาะ อืม อ่าก็อย่างที่บอกค่ะคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกครูบาอาจารย์ก็ได้ตำแหน่งพวกคณบดีเอ่ยก็ได้ตำแหน่งพวกเกี่ยวกับการแพทย์ก็ได้การศึกษาก็ได้การศาสนาก็ได้นะคะ ในที่นี้บางคนอาจจะเพิ่งจะเริ่มต้นงาน เริ่มต้นจัดงาน งานที่เป็นออนไลน์ครั้งแรกก็ได้นะคะเหมือนกับว่า หลังจากธุรกิจที่ทำคุณอาจจะบางคนธุรกิจข้ามชาติ import export แล้วมันเกิดกระทบกระเทือนการมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย คุณอาจจะหันมาทำในธุรกิจด้านของการออนไลน์ บางคนอาจจะหันมาเป็นหมอดูออนไลน์ก็ได้ก็แล้วแต่นะแต่เหมือนว่าธุรกิจเนี่ยมันน่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับคุณแล้วมันก็เป็นการเริ่มต้นในทางที่ดี เหมือนกับว่ามันได้การตอบรับจากสังคมในโลกโซเชียลอย่างอย่างดีเกินคาด เกินกว่าที่คุณคาดหมายเอาไว้บางคนอาจจะตกงานมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ เออไม่ไม่รู้จะทำอะไรการเงินก็อาจจะแบบหมุนซ้ายหมุนขวาเนาะ คุณก็เลย ลองที่จะจับธุรกิจในด้านของโลกโซเชียลดูปรากฏว่าพอลองทำทำดูอ่ะเออความ ความความแบบตอบรับจากโลกโซเชียลมันกลับ ดีเกินคาดมันกลับทะยานขึ้นแบบเกินคาดเหมือนกับว่าได้รับการตอบรับที่ดีได้รับการสนใจที่ดีก็อ่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะในเดือนนี้โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะให้ให้การเงินคุณเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้ อ่ายกเว้นในเรื่องของความรักเนาะเหมือนกับว่ามันยังเจอรักที่มันไม่ชัดเจนอ่ะ เอ่อรักที่มันเข้ามาก็มีแต่รักที่มันไปไปกลับกลับ รักที่มันยังหาทางออกไม่เจอรักที่อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน อยู่แดนไกลกันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในด้านของวัย ในด้านของอายุอาจจะห่างกันสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเนาะอาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการแบบว่า อยู่กันคนละที่คนละทาง บางคนก็อาจจะแยกกันอยู่คนละที่คนละทางก็ได้ หรือบางคนอาจจะเพิ่งจะย้ายไปอยู่ออกเดินทางกลับต่างประเทศก็ได้ทำให้ความรักของคุณมันมันไม่ได้สมหวังมันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะเนาะ <coughs> The World The Hermit นะคะ อ่า สี่ถ้วย เก้าถ้วยนะคะ อ่า King of Pentacles บางคนก็อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ อ่า อาจจะเป็นพ่อค้า อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้ แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนระดับไหนก็ตามเหมือนว่าชีวิตคุณเนี่ย อ่า ผ่านแบบเขาเรียกว่า เดินทางหาความรู้เจอเจอเรื่องราวต่างๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะแยะในชีวิตนะคะ เหมือนกับบางคนอาจจะไปเที่ยวรอบโลกมาแล้วก็ได้ ไปทำธุรกิจรอบโลกมาแล้วก็ได้ อืม เพราะงานของคุณคุณอาจจะต้องไปนู่นมานี่ไปนั่นตลอด บางคนอาจจะเป็นหมอที่จะต้องไปดูแล คนที่ที่นู่นคนที่นั่นคนที่นี่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ เหมือนกับเป็นอาชีพที่มันไม่ได้อยู่นิ่งอะค่ะ แล้วก็เป็นอาชีพที่เข้าถึงจิตวิญญาณของคน หมายความว่าในความรู้ที่คุณมีแต่ละเวลาที่คุณไปเดินทางไปแต่ละที่ไปทำงานแต่ละที่ไปสัมผัสกับผู้คน หรือใครก็ตามคุณสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่มีเนี่ยไปถ่ายทอดหรือไปสอนสั่งกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เหมือนกับว่าเป็นผู้ดูแลคนอื่นเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้อย่างดีอะค่ะ อืม แต่เหมือนกับว่าตัวคุณเอง บางครั้งคุณให้ คำแนะนำคนอื่นได้ดี แต่พอกับเรื่องราวของตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนที่กับ ให้คำตอบกับตัวเองไม่ได้อะเออ หาคำตอบกับตัวเองไม่เจอ เหมือนกับฉันสอนสั่งคนอื่นได้ แต่พอเรื่องของตัวเองเจอปัญหาของตัวเองกับแบบ นึกไม่ออกว่าจะไปทางไหนต่อ อันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ <coughs> อ่า บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจุกจิกหรือเปล่า ค่อนข้างจะ มี มี มีเขาเรียกว่าเงื่อนไขจำกัดในชีวิตตัวเองค่อนข้างจะเยอะ เลยทำให้สถานะ อ่า ครองความเป็นโสดอยู่ได้นาน หมายความว่าใครที่เข้ามาในชีวิตคุณมันก็เหมือนกับว่ามัน มันเข้ามาแล้วอาจจะไม่ตรงสเปคคุณหรือเปล่า อาจจะมี มีข้อให้เปรียบเทียบเยอะว่า อันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็ติดอย่างนึง อันนั้นก็ติดอย่างนึง อ่ะ ก็แล้วแต่ว่ามันติดอะไรตามเงื่อนไขที่คุณกำหนดแหละ ตามกรอบที่คุณกำหนดไว้ มันก็เลยทำให้คุณ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณก็ยังเหงาเปล่าเปลี่ยวอยู่นะคะ ยังไม่ได้เจอเจอรักแท้เนี่ยยังวังวังเวงอยู่ในใจเห็นไหมคะ เหมือนกับว่า จะรักใครสักคนก็ ก็เขาก็ไม่รักเรา ไอ้ที่ไม่รักเรา ก็ ดันไปรักเขาอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ารักไม่ถูกที่รักไม่ถูกคนรักไม่ถูกเวลาไหมคะ หรือบางคนก็ โอ้รักและรู้สึกว่าถูกสเปคทุกอย่างแต่ดันมีเจ้าของอีกอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เจออะไรที่เป็นของตัวตนของคุณสักทีใช่ไหมคะ <coughs> บางคนอาจจะไปเจอรักในที่คนเก่าเพื่อนเก่า คนสมัยเก่าๆที่เคยทำงานร่วมกันมาก็ได้นะคะ แต่เหมือนว่าความรักมันก็ยังมีอุปสรรคอะเหมือนกับว่า เออ รักของคุณมันมันมันอาจจะถูกกีดกันเหรอ รักของคุณมันอาจจะไปพ่วงกับ ภาระหน้าที่ที่เยอะแยะไปหมดเลยที่ไม่สามารถที่จะ ที่จะมีความชัดเจนหรือไม่สามารถที่จะมาครองรักกันได้หรือเปล่าคะ เหมือนกับว่าการงานก็เหมือนจะไปได้ดี การเงินก็เหมือนจะมั่นคงนะคะ <coughs> ดูชีวิตจะดีในหลายๆอย่าง ยกเว้นเรื่องความรักนี่แหละมันเป็นอะไรที่มันแบบมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ <coughs> ชีวิต อยู่แต่ในความเศร้าหมองในเรื่องของความรัก เอ่อเจอรักก็ให้รู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจ อืมเวลามีรักก็รู้สึกว่าจะมีทุกข์ตลอด แต่ถ้าอยู่ตัวเองอยู่คนเดียวกลับรู้สึกว่าชิลๆนะ ไปไหนมาไหนอะไรก็รู้สึกชิลไปหมด แต่พอมีความรักปุ๊บมันรู้สึกเหมือนชีวิตจะดาวลงอ่ะ มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์ เอ่อ มีแต่ภาระให้คุณเต็มไปหมด ถ้าตัวตนของคุณเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเรามาดูต่อนะ แล้วในเดือน เดือนกรกฎาเนี่ยชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ <coughs> ทั้งในประเด็นเรื่องของความรักการงานและการเงินนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คนเราก็ใช่ว่าจะจะมีดีมี perfect ทุกๆอย่างเนาะ อ่ามีมีดีอย่างมันก็มีเสียอย่าง แต่สมัยนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเสียเรื่องความรักกัน เพราะว่าคนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติเนาะ ก็มีคู่เยอะอ่ะไม่ใช่มีคู่แค่คนเดียวนะ แต่ละคนก็มีคู่ตั้งหลายคนตั้งกี่ภพกี่ชาติมา ก็ธรรมดาค่ะกว่าจะเจอรักแท้ที่สมหวังก็คงจะไม่ใช่อ่าเรื่องง่ายๆเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อค่ะ ในความรักของคุณดูจะสมหวังยากเนาะดูเหมือนกับรักรักไม่ถูกใจ เอ่อรักไม่เคยได้ดังใจหวังเลย Page of Cup อ่ะ ห้าเหรียญโอ้ The Tower นะคะ Wheel of Fortune Five of Cup <coughs> ใครบางคนนะกำลังมีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือเรื่องการเงินการทองหรือเปล่าคะ เหมือนกับว่า มันมีความผิดพลาดอาจจะเกิดจากตัวคุณเองเป็นผู้ทำให้ผิดพลาดหรือเปล่า มันเกิดการทะเลาะ เกิดมีปัญหา ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในเรื่องของการเงินอาจจะถูกโกงเงิน อาจจะถูกโกงทรัพย์สินหรือเปล่าคะ ในบางคนนะคะ ในบางคนอาจจะกำลังเจอเจอเรื่องราวแบบนี้อยู่ก็ได้นะคะ ดูก่อนนะว่าเป็นยังไง อ๋อบางคนอาจจะเจอเพื่อนสนิท คนรู้จักกันในที่ทำงานก็ดีนะคะ คนที่เคยไว้ใจกัน หรือบริวารในในในปกครองของคุณเองอะค่ะ เหมือนกับว่ามันมันทำให้คุณเกิดปัญหาในเรื่องของ การงานและการที่อยู่อาศัย บางคนธุรกิจ อย่างที่บอกว่าธุรกิจอาจจะเกิดปัญหา อาจจะเกิดล้มละลาย เกิดการปิดกิจการหรือเปล่าคะ แล้วบางคนอาจจะมีปัญหาถึงขั้นต้องขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อปลดหนี้กันเลยทีเดียวนะคะ <coughs> เขาบอกว่า เอ่อไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นดวงชะตาของคุณที่คุณจะต้องเจอเจอใครที่เจอลักษณะแบบนี้เหมือนว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณยังจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะคะ ให้คุณสามารถที่จะ ผ่านพ้นวิกฤต ในเรื่องของการเงินหรืออสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ไปได้นะคะ บางคนอาจจะมีคนต่างถิ่นต่างแดนเดินทางไกลคนที่เป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะที่มีฐานะมั่นคงเนี่ยมาเข้ามาในชีวิตของคุณบางคนอาจจะเข้ามาช่วยเหลือหยิบยื่นการเงินให้คุณบางคนอาจจะเข้ามามอบโอกาสทางด้านการงานให้คุณก็ให้คุณเปิดใจรับไว้นะคะมันอาจจะเป็นหนทางรอดสำหรับคุณในเดือนนี้ แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขาบอกว่าในที่นี้บางคนจะได้เจอรัก จะได้เจอรักครั้งใหม่ในชีวิตจะได้มีการเริ่มต้นรักครั้งใหม่ในชีวิตเป็นรักที่มาจากคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนา เป็นคนที่มีความฐานะที่มั่นคง เอ่อถ้าคุณกำลังเพิ่งจะผิดหวังในเรื่องราวของความรักมา กำลังอยู่ในเรื่องของการหย่าร้างกำลังแบ่งทรัพย์สมบัติมรดกก็ดีนะคะ ในเดือนนี้เหมือนว่ามันจะจบลงด้วยดีแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่นะคะ คนที่เข้ามาหาคุณใหม่เนี่ยเขาจะเข้ามาเปย์คุณ เอ่อเขามาเขาจะเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือด้านการเงิน และสถานที่อยู่ให้กับคุณนะคะเหมือนกับว่า เขา ตั้งใจที่จะเข้ามาขอคุณแต่งงานอ่ะขอคุณมีครอบครัวมีสถานะที่ชัดเจนกับคุณเลยนะ สำหรับใครบางคนที่รู้สึกว่าก่อนหน้านั้นนะความรักมันไม่เคยชัดเจนความรักมันมีแต่ปัญหาก็ดีเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นอดีตในชีวิตของคุณที่คุณจะต้องเจอเจอเนาะแต่มาในเดือนนี้เขาบอกว่าคุณน่ะจะได้เจอเจอรัก เจอเจอรักครั้งใหม่นะคะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดี ที่เหมือนกับว่าเคยมีการติดต่อสื่อสารกันมาก่อนหน้านั้นแล้วแหละ บางคนอาจจะเคยวางโครงการมาก่อนหน้านั้นแล้วโครงการมัน มันเหมือนกับต้องหยุดชะงักไปมันมีเรื่องมีราวบางอย่างให้ต้องไม่สามารถดำเนินต่อได้ในช่วงก่อนเขาบอกว่าในเดือนนี้มันจะมีการตั้งต้นเริ่มต้นโครงการสานต่อโครงการความรักหรือโครงการที่จะมาอยู่ด้วยกันสร้างงานด้วยกันก็ดีสร้างอาชีพด้วยกันก็ดีนะคะครั้งใหม่นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณในดวงชะตาบางคนนะอาจจะมีการเดินทางโยกย้ายถิ่นฐาน ไปต่างถิ่นต่างแดนกับคู่ของคนรักเพื่อเริ่มชีวิตใหม่ เหมือนกับขายอสังหาริมทรัพย์ที่นี่ปลดหนี้ที่อย่างทุกอย่างที่นี่ให้มันจบจบเรื่องราวในที่นี่ที่มันมีแต่ความไม่ดีทิ้งแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นได้นะคะ สำหรับบางคนนะคู่ของคุณจะมีความแตกต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัยสถานะทางสังคมสถานะทางการเงินทางการงานก็ดีแต่โดยคุณทั้งสองคนน่าจะสามารถปรับตัวกันได้ดีนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นคนที่สวยอะค่ะเป็นคนที่อาจจะเป็นแม่ม่ายมานานก็ได้หรืออาจจะเป็นคนโสดที่อยู่โดดเดี่ยวมานานนานนานแล้วดูแลแต่ครอบครัวเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน <coughs> ปกติที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่เจอเจอเรื่องราวในชีวิตมากมายเป็นคนที่แบกรับ <coughs> ปัญหาค่าใช้จ่าย <coughs> ขออภัยค่ะ แบกรับความทุกข์ความโศกเศร้าในใจมามากมายก็ตาม แต่เขาว่าในเดือนนี้คุณจะมีความรักของตัวเองจริงๆนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่นะคะคุณอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานหรือเขาอาจจะโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณมาตั้งหลักปักฐานกับคุณนะคะหรือคุณอาจจะย้ายไปตั้งหลักปักฐานกับเขาก็ได้นะคะ จะมีการแต่งงานกันมีการจัดพิธีกันนะคะเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณอาจจะเคยขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้นะคะในอดีตการว่า คุณเจอเจอเรื่องราวทุกข์มาตั้งเยอะแยะอะดูแลผู้คนมาตั้งเยอะความรักก็ไม่เคยสมหวังมีแต่ปัญหาการงานการเงินการทองเนาะคุณอยากจะเจอเจอความสุขสมหวังในชีวิตอยากจะได้ครอบครัวที่ดีอยากจะมีชีวิตที่มั่นคงอยากจะมีฐานะที่มั่นคงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าเดือนนี้เขาประทานให้คุณแล้วนะคะคุณจะได้ดังใจหวังดังใจที่คุณปรารถนานะคะดังใจที่คุณ ขอเอาไว้นะคะคุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะแล้วที่สำคัญคือ คนที่เขามารักคุณเนี่ยเขาก็หลงรักคุณแบบชนิดที่ว่าหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะหลงรักคุณทั้งกายและใจสี่ห้องหัวใจคือเหมือนมอบให้คุณเลยเพราะด้วยคุณและเขาคือผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่าง อย่างโชคโชนเอ่อและตัวเขาเองเขาก็มีความพร้อมในทุกๆด้านคือเขาแค่ต้องการคนที่จะมาเป็นศรีภรรยาให้เขาแล้วเขาก็เหมือนว่าเขาเจอแล้วคือเจอคุณนะคะคุณกับเขาอาจจะได้ไปท่องเที่ยวรอบโลกก็ได้นะใครสักคนหนึ่งนะคะชีวิตนี้อาจจะ คือได้เป็นเศรษฐีอ่ะคุณได้เจอคนที่เป็นเศรษฐีอ่ะได้เจอรักแท้เข้ามา เข้ามาดูแลเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแบบกระทันหันน่ะ เป็นเป็น Wheel of Fortune กับอ่า The Tower เห็นไหมคะชีวิตมันเกิดการพลิกผันแบบกระทันหันแบบคุณอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวคุณอาจจะไม่นึกคิดไม่คาดฝันว่า อยู่ดีๆสิ่งเหล่านี้คุณจะได้มาแต่คุณจะได้มานะคะมันเป็นโชคลาภที่มาถึงคุณแล้ว ต่อให้คุณไม่อยากได้ถ้าโชคลาภมาถึงคุณอ่ะมันก็คือคุณก็ต้องจะต้องได้อยู่ดีอะค่ะ เหมือนกับถ้าคนจะถูกลอตเตอรี่แหละยังไงมันก็ถูกเนาะอืมต่อให้ไม่อยากซื้อก็จะมีคนยัดเยียดมาถึงมือคุณว่าให้คุณช่วยซื้อหน่อยแล้วคุณก็จะถูกอยู่ดีถูกไหมคะเหมือนกันค่ะโชคชะตาโชคลาภตรงเนี้ยอดีตที่มันเลวร้ายมันเวียนออกไปแล้วนะคะแล้วก็ความโชคดีนะมันเวียนเข้ามาหลังจาก Wheel of Fortune ดูสิมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยก็หมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะการงานการเงินความรักคู่ครองครอบครัวก็ดีนะคะดีไม่ดีคุณได้ไปเที่ยวรอบโลกด้วยความสบายใจเลยนะ อาจจะดูต่ออีกสักนิดนึงไหมจริงๆไพ่มันก็ออกมาดีดีแต่ก็ดูต่ออีกสักหน่อยนึงเนาะ อืม ใช่ว่าคนเราทุกคนจะต้องทุกข์ไปทั้งชีวิตนะคะใช่ว่าคนเราทุกคนจะต้องมีความเครียดไปทั้งชีวิตเจอเจอแต่เรื่องราวไม่ดีไปทั้งชีวิตเมื่อวาสนานำพาเมื่อกรรมมันหมดเมื่อบุญมันมาหนุนนำอ่ะ สิ่งที่คุณสร้างบุญสิ่งที่คุณขอไว้มันก็จะให้มา บางคนอาจจะเคยขอมาตั้งนานขอยังไงก็ไม่เคยได้จนคุณท้อใจไม่อยากจะขอจนคุณไปต่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าทำไมอะอะไรที่คุณขอมาคุณไม่เคยได้ทั้งๆที่คุณก็ทำความดีมาตลอดเป็นคนดีมาตลอดทำไมไม่เคยได้เลยล่ะ เบื้องบนเขาแค่อยากจะบอกว่าคุณก็ต้องให้กรรมของคุณหมดก่อนไหมคะ แล้วบุญที่คุณสร้างไว้มันถึงจะมาหนุนนำหาคุณได้อะค่ะอย่างน้อยถ้ากรรมคุณหมดปุ๊บบุญคุณได้มาคุณก็จะได้เสวยสุขได้เต็มที่ไงเขาก็จะบอกคุณแบบนี้ <coughs> เห็นไหมคะว่า คุณจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะจากที่คุณเคยชีวิตเหงาหงอยเศร้าสร้อยอึมครึมอมทุกข์ทุกระทม มานานแสนนานแล้วนะคะไม่ไม่ไม่ใช่เพิ่งจะเพิ่งจะเป็นนะคุณน่าจะทุกข์ระทมมานานมากโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างมานาน ในเดือนนี้เขาก็บอกนะคะว่าหนุ่มรูปงามเนี่ยเขาจะเดินทางมาจากต่างถิ่นต่างแดนมามอบความรักให้คุณเป็นความรักที่แบบว่า เป็นความรักที่ลึกซึ้งเป็นความรักที่อ่อนหวานเป็นความรักที่ค่อยๆมานะคะคุณจะมีการตัดสินใจในครั้งชีวิตในเรื่องของคู่ครองความรักเลยเห็นไหมคู่ twin flame ของคุณสิ่งที่คุณขอไว้เนี่ย เขาให้มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวออกเริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่ได้เลยหลั่นล้ากับชีวิต มันเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เป็น The World เนาะ The World คือจุดสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่เหมือนกับว่าคุณวนวัฏจักรมาครบไพ่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใบเข้าสู่ใบที่ยี่สิบสองอ่ะ คุณเหมือนกับฟันฝ่าความทุกข์มาครบแล้วอ่ะยี่สิบเอ็ดด่านเอาง่ายๆจนมาถึงจุดสุดท้ายแล้วอ่ะคุณใฝ่ฝันว่าคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วคุณก็กลับมาที่ The Fool เห็นไหมคะ เออมันเหมือนตายแล้วเกิดอ่ะเหมือนจบแล้วเริ่มใหม่อย่างนั้นเลยอะค่ะจบแบบวัฏจักรชีวิตจริงๆนะจบในวัฏจักรชีวิตที่มีแต่เรื่องราวเต็มไปหมดในชีวิตคุณที่ผ่านมา แล้วมันก็มาเริ่มต้นเหมือนชีวิตที่เด็กเกิดใหม่อ่ะได้เจอเจอเรื่องราวความรักใหม่สิ่งดีๆใหม่เหมือนกับล้างหน้าไพ่ชีวิตคุณอดีตกรรมของคุณเหมือนล้างทิ้งไปหมดแล้วเริ่มต้นความบริสุทธิ์ครั้งใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เขาบอกอย่างนี้เลยนะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเห็นไหมคุณจะได้โยกย้ายเดินทาง คุณจะได้โยกย้ายเดินทางเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้ย้ายในสามเดือนหกเดือนคุณเตรียมตัวค่ะคุณได้โยกย้ายแน่นอนถ้าเขายังไม่เดินทางมาหาคุณในสามเดือนหกเดือนคุณเตรียมตัวได้เลยค่ะเขาเดินทางมาหาคุณแน่นอนนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมีเสน่ห์นะคะคุณเป็นคนที่ อย่างที่บอกคุณอาจจะเป็นคนที่มีความลึกลับในตัวเองมีความกดดันในชีวิตตัวเองมามากมายอะมามากมายนะคะแต่สิ่งเหล่านี้เห็นไหมความกดดันในชีวิตของคุณอะไม่ว่ามันจะอดีตมันจะทุกข์ขมขื่นขนาดไหนตอนนี้ The Sun มันเข้ามาหาคุณละ The Sun กับ The Fool เข้ามาหาคุณนะคุณเปิดรับชีวิตตัวเองครั้งใหม่เลยค่ะแม่หมอไม่รู้จะจะพูดยังไงบรรยายยังไงคือมันเป็นไพ่ที่ดีมากๆอะดีจนแบบว่า มันเหมือนกับคนเราหลุดพ้นจากนรกภูมิจริงๆอะ เหมือนกับเออมันเหมือนคนเราหลุดจากนรกและก้าวขึ้นสู่สวรรค์ป่ะ ประมาณนั้นนะคะคุณอยู่ในบ่วงนรกมานานบ่วงแห่งความทุกข์มานานเผชิญความเหนื่อยล้าเผชิญปัญหาเผชิญวิกฤตเผชิญการต่อสู้ เยอะแยะมากมายในชีวิตจนกระทั่ง ถึงจุดจุดหนึ่งว่าโอเคคุณรับผิดชอบเพียงพอแล้วอะแล้วรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณก็คือคุณหลุดพ้นภาระตรงนี้คุณได้ค้นพบชีวิตใหม่ของคุณที่ พรั่งพร้อมในทุกๆด้านไม่ว่าชื่อเสียงเงินทองความรักการเงินการแต่งงาน คุณได้มาตรงนั้นอย่างสุขสมหวังทั้งหมดเลยอะค่ะเขาเรียกว่าชีวิตอะไรดีล่ะ ชีวิตพลิก พลิกแบบ อะไรดี แม่หมอก็นึกคำไม่ออกเนาะเขาเรียกว่าพลิกแบบ โชคใหญ่อะ เออก็ประมาณนั้นแหละนะชีวิตพลิกแบบขอเดถ้านึกคำออกแล้วจะบอกอีกทีนะคะมันคือแบบจากจากจากหน้ามือเป็นหลังมืออะคุณ จากที่อยู่ดีๆเหมือนกับยังอยู่ในมรสุมชีวิตอะอยู่ดีๆชีวิตก็พลิกมาเป็นด้านที่ดีเลยเหมือนกับก่อนหน้านั้นคุณฟันฝ่าชีวิตมาคนเดียวอย่างเหน็ดเหนื่อยพอมีบุคคลคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณอะ ชีวิตคุณเหมือนเป็นอิสระ เหมือนเกิดใหม่ ประมาณนั้นเลยนะคะเออเท่ากับว่าคุณไม่ได้ปลดปล่อยเพราะตัวคุณเองแต่มีคนมาช่วยคุณนะคะคนนั้นคือคนรักของคุณ เป็นคู่แท้ในชีวิตของคุณมาปลดปล่อยพันธนาการ บ่วงกรรมของคุณทุกอย่างให้มาสู่โลกที่แสงสว่างสดใส ให้มาสู่ชีวิตที่มันอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง <coughs> คุณเนี่ย เห็นไหมคุณจะได้เป็น The Empress อะ The Empress เขาเป็น King of Pentacles อะเขาคือเศรษฐีอะมหาเศรษฐีอะ คนที่มีชื่อเสียง คนที่พร้อมในทุกๆด้านฐานะการงานการเงินทุกอย่างเขาขาดแค่คนรักและเขาก็มองว่าคุณคือราชินีของเขา เออไม่ว่าปัจจุบันคุณจะเป็นคนที่ เอ่อเป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่แข็งกร้าวเป็นคนที่เหมือนกับภายนอกอะเนาะคุณอาจจะเป็นคนที่สู้ชีวิตมาเยอะไงเลยเป็นคนที่เหมือนกับว่าแข็งแข็งใครเข้ามาฉันก็แบบอาชูดาบรอไว้ก่อนอะแต่คือเขาเขาไม่สนใจเขามองเห็นตัวตนเนื้อในของคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ที่เก่งมากที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะแยะคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งโคตรเก่งอะที่หาได้ยาก เออแล้วเขาก็อยากให้คุณเป็นราชินีในดวงใจของเขาเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสังคมนะคะ ฐานะนี้บางคนอาจจะร้อยล้านพันล้านถึงขั้นหมื่นล้านเลยก็ได้นะบางคนนะคะ แง่ละแม่คุณคงไม่ได้เป็นระดับเศรษฐีนีอะเนาะ <coughs> พูดง่ายๆว่า ชีวิตของคุณคุณจะเจอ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 กับความอุดมสมบูรณ์อย่างถึงที่สุดเลยในในชีวิตที่คุณพึงจะมีได้อะ เออก็ต้อง ต้องยินดีกับคุณล่วงหน้าสำหรับชาวราศีกรกฎยินดีจนไม่รู้จะยินดียังไงนะคะมันเหมือนกับ ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไหมถ้าถ้าจะบอกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง บางคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งยังอาจจะได้แค่เงินทองได้แค่อสังหาริมทรัพย์ได้แค่โชคลาภทางโภคสมบัติ แต่ในความรักเขาอาจจะเหงาเปล่าเปลี่ยวใช่ไหมแต่ของคุณไม่ใช่อ่ะคุณยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ตรงที่ คุณได้คู่ คู่ที่เป็น เออเขาต้องบอกว่า คู่ถูกคู่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าอ่ะคุณได้คู่แท้รางวัลที่หนึ่งต้องเอาอย่างนี้ดีกว่า คือคุณได้ทั้งรางวัลที่หนึ่งและได้ทั้งคู่แท้ อ่าเข้าใจไหมคะคู่แท้ที่มาพร้อมรางวัลที่หนึ่งอ่าต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าราศีกรกฎเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณได้คู่แท้พร้อมรางวัลที่หนึ่งในชีวิตคือไม่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ ได้ทั้งโภคทรัพย์อย่างมโหฬารได้ทั้งคู่แท้ที่รักคุณดูแลคุณเอาใจใส่คุณรักคุณชนิดดังคุณเป็นเจ้าหญิงของเขาเลยนะคะแล้วคุณก็จะได้ไปเที่ยวรอบโลกอย่างมีความสุข กับบุตรหลานของคุณนะคะโอเคนะคะ ต้องบอกว่าคุณได้รักโชค คู่แท้และรางวัลที่หนึ่งมาครอบครองในเดือนนี้เนาะคู่แท้ที่เป็นรางวัลที่หนึ่งและคู่แท้ทั้งรางวัลที่หนึ่งอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ยินดีล่วงหน้านะคะยินดีมากๆกับคนที่ ดวงชะตาตรงกับหน้าไพ่ของแม่หมอชุดนี้นะคะให้คุณเปิดรับพลังงานหน้าไพ่ชุดนี้ให้สมหวังดังนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ